เฟน วันนี้มาทำอะไรครับ
เล่นเล่นจันจักรยาน
ปั่นจักรยานที่ไหน
ฮาวิเชียงฮาวิเชียง
อลิส
ฮาวิเชียง นี่ เราจะมาปั่น แม่ก็จะยักษ์
ฮะ ใคร สงสัยเขาปิดแล้วมั้ง เดินนะก็ได้ทั้งนั้นนะ บรรยากาศตอนเย็นครับเขายายเที่ยง เอาขาขึ้นเลย ขาขึ้นสิ ไปเร็ว ไม่เป็นไร เปลี่ยนเอาขาขึ้นลูก ค่อยๆปั่น ค่อยๆปั่นไป หนึ่งพุท
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมา พาน้องปั่นจักรยาน
สอนปั่นมาสอนปั่นใช่ไหม
ใช่
มาสอนน้องปั่นจักรยาน เป็นเด้อ
นี่ถูกอาทิตย์สวยมาก
เที่ยงนะครับ อ๋อไฮไลท์ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศของเขายายเที่ยงนะครับ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็น ทางรถไฟ ก็จะถึงเนี่ย ลมแรงมากเลยครับ ว้า หล่อจังเว้ย